ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่ เรื่องกลิ่นอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการที่เอากลิ่นมาโชว์ในรูปแบบที่มีการเอางานดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อ่า
ทาง
ทุกอันแบบพอเดินเข้าไปเหมือนแบบเดินเข้าไปอยู่ใน fashion week เลยอะ
จริง
กลิ่นอะ มันเป็นมันอะไม่ได้ จับได้จับต้องได้ด้วยมือแต่ว่ามันแบบสัมผัสได้ด้วยใจ
โอ้โห
สมการความหอม เพราะความหอมไม่ได้มีแค่เรื่องกลิ่น
สนับสนุนโดย TCFF The Centers of Natural Co-creation.
สวัสดีค่ะ เค้กวิริยาพรค่ะ
มิงที่ละการค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการสมการความหอม
เพราะความหอมไม่ได้มีแค่เรื่องกลิ่น
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่ เรื่องกลิ่นอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการที่เอากลิ่นมาโชว์ในรูปแบบที่มีการเอางานดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อ่า
ทางดีไซน์ในเรื่องของกลิ่นเอา storytelling เข้ามาเล่า หรือว่าเป็นในเรื่องของ งานดีไซน์ตั้งโชว์ที่เป็นของตกแต่งบ้านแบบพวก
เออเออเออ
decoration อะ
ค่ะหรือว่าเสื้อผ้า
เข้ามา ใช่ใช่
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าเคกับพี่หมิงอะโชคดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้ไปเดินงาน Notes ShangHai หรือว่าชื่องานใหญ่ๆก็คือ
เออ
On Time Show
ใช่ใช่ใช่ซึ่งใน On Time Show เนี่ยมันก็มีเหมือนแบบงานย่อยๆอยู่ในนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อว่า
อืม
Room Room
อ่าค่ะ
ที่แบบจะเป็นพวกดีไซน์เสื้อผ้า แล้วก็แบบว่าอะไรที่ใช้ใน room
accessory ต่างๆด้วย
อ่ะใช่แล้วก็อันที่สองเนี่ยชื่อว่า Forest Without Tree
อืม
เออมันก็จะเป็นงานที่แบบโชว์น้ำหอม
อ่า
niche
เดี๋ยวเรามาขยายกัน
ใช่แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Notes ShangHai
โอเคซึ่งงานเนี้ยค่ะจริงๆจัดขึ้นปีนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่
เพราะว่าครั้งแรกอ่ะ
ไม่ปีนี้จัดเป็นครั้งแรก
อ๋อปีนี้จัดเป็นไม่ใช่อ๋อ
แต่ว่าปีก่อนๆก็มีการจัด
ปีก่อนใช่ มีการจัดปี24ขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็ปี25ขึ้นเป็นครั้งที่สอง
อ่าถูกต้อง
โอเคซึ่งที่เราไปมาอยู่ปีเนี้ยจัดอยู่ประมาณสิ้นเดือนมีนาคม
อ่าใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วเราก็เลยแบบประทับใจก็เลยอยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเพราะว่าแบบเพื่อมันมีจัดอีกจะได้แบบชวนเพื่อนๆไป
โอเคได้ค่ะซึ่งเรามาเข้าโซนแรกที่เราเดินก่อนละกันโซน
อ่ะ
Room Room
รูมรูม
Room Room เนี่ยตอนเข้าไปอ่ะตอนแรกอะนึกว่าเข้าผิดงานนะเพราะว่าตอนเราเข้าไปอ่ะเราคิดว่ามันเป็นการ Notes ShangHai เข้าไปต้องแบบเจอน้ำหอมเลยอ่ะ
เออเออใช่
อืม
แต่พอเข้าไปอ่ะมันก็จะแบบเหมือนโชว์เสื้อผ้าเนาะแล้วก็มีพวกแบบ diffuser อะไรแบบเนี้ย
ใช่ซึ่งจริงๆการโชว์เสื้อผ้าของเขาอะก็ต้องบอกว่าการตกแต่งบูธเดี๋ยวเรา insert รูปภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันเป็นรูปภาพที่เราถ่ายกันมา
เออแต่ว่าดีไซน์ดีมากเลยเนาะแบบว่า
ใช่
ทุกอันแบบพอเดินเข้าไปเหมือนแบบเดินเข้าไปอยู่ใน fashion week เลยอ่ะ
จริงถือว่าเป็นงานที่จัดได้ดีแบบดีมาก
เออ
แล้วก็เราอะคิดว่ามันจะมีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวอะแต่ว่าไม่ใช่อย่างที่พี่มิงบอกอะมันมี diffuser เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือว่ามีเป็นตัว car diffuser หรือว่ามีเป็นตัวแบบว่า
เออเออ
sachet ถุงแขวนที่เป็นหินหอม
เออเออค่ะ
อะไรพวกนั้นนะซึ่งแบรนด์เสื้อผ้าจริงๆอะเขาไม่ได้ทำแค่แบรนด์เสื้อผ้าอย่างเดียวเขาก็มีการเอาพวก room scent household product ที่เป็นการให้กลิ่นหอมอะเข้ามาด้วย
อืม
แล้วแบบเขาไม่ได้ตั้งโชว์แบบว่าใส่ขวด
เออเออเออ
เฉยๆตั้งโชว์นะเขามีแบบว่าดีไซน์รูปลักษณ์ที่แบบว่าแปลกตาหรือว่าเอาเทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้ามาอยู่ด้วย อย่างอันตัวหนึ่งที่เราไปเจออะค่ะ อันเนี้ยเราจะเห็นได้เยอะในโซนพวกของแบบทวีปยุโรปกับอเมริกาที่เป็นแผ่นซักผ้า
อ่า ค่ะ
แผ่นซักผ้าที่ว่าแต่ก่อนอ่ะเวลาเราจะใช้ detergent น้ำยาซักผ้าอะค่ะเราก็จะใช้เป็นคนไทยนิยมใช้เยอะก็เป็นพวกผงซักฟอกเนาะ
อ่ะผงซักฟอกมี liquid detergent หรือว่ามีเป็น
อ่า
pod เนาะ
อ่าใช่ค่ะที่มันโยนก้อนเข้าไป
เออใช่แต่ปัจจุบันนี้เราไปเจออะไรมา
เรามีแบบเป็นแผ่นเหมือนเอากระดาษเลยเหมือนโยนกระดาษเล็กๆ Post-it อัน
เออเออ
Post-it อันหนึ่งโยนลงไปในเครื่องซักผ้าซึ่งพอมันโดนน้ำมันก็จะแตกตัวกลายเป็นผงซักฟอกมันก็เป็นวิวัฒนาการไม่ลงลึกละกันเดี๋ยวว่าจะไม่ได้แตะโซนอื่นก็เป็นวิวัฒนาการอันหนึงของ
ค่ะ เออ เออ เออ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 ค่ะ
Finished Good
อ่าใช่ที่แบบน่าสนใจมากๆเราก็แบบคือจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยมันก็แก้ pain point หลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ
อืม
sustainability เราก็แบบลดการใช้ขยะพลาสติกอีกแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็จริงๆมีหลายอย่างอีกมากมายเช่นแบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปพูดโซน
เออ
Notes ShangHai ละกันเพราะว่าเดี๋ยว
โอเค
product มันจะซ้ำ
อ่าได้ได้เลยอ่ะพอถัดมาเนี่ย
โอเค
เราก็มา move มาที่โซนที่สองเนาะชื่อว่า Forest Without Tree ไหนเค้กเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่า จริงๆโซน Forest Without Tree เป็นโซนที่เค้กชอบมากๆเลยนะ มันเป็นแบบว่าจัดอยู่ในเหมือนแบบว่าแทงน้ำแทงน้ำหนึ่งอะ
อืม เฮ้ย
โดม
มันเป็นโดม
โอเคเป็นโดมอันหนึ่ง
เออ
เออแทงน้ำดูน่าเกลียดเลยวะ
นิดนึงอ่ะ
โอเคเป็นโดมอันหนึ่งที่แบบว่าตอนแรกอะไม่ได้ expect ว่าเข้าไปข้างในอะมันจะแบบว่าใหญ่หรือจัดได้ดียังไงเนื่องจากว่าพื้นที่ใช้สอยอะข้างในอะ
มันเล็กมากเนาะ
มันเออเล็กมากแต่ว่าพอเราเข้าไปอะค่ะโซนแรกที่เราไปเจออะจะเป็นเหมือนตู้ machine อันหนึ่ง
เออใช่อันนี้
อืมใช่พี่มิงจำได้ป่ะที่เราเคยเล่าไปตอนFragrance Trend
อ่าใช่ใช่
ที่มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับกลิ่นหอมเข้ามา
การกดแล้วให้แบบมีพุ่งกลิ่นหอมออกมา
อ่าถูกต้อง
วันนี้เราก็ไม่ได้ไปเล่นมาอีกรอบ
ใช่เป็นไงบ้างคะพี่มิงในฐานะ perfumer
ก็ดีค่ะแบบว่าคือจริงๆมันก็เล่านะกันเนาะมันเป็นตู้เนาะแล้วก็ให้สามารถกดได้ว่าแบบเออเราอยากจะเลือกวัตถุดิบไหนที่ให้เขาว่าพ่นกลิ่นออกมาสมมติว่าแบบอย่างในงานเนี่ยในตู้ที่เราไปดูเนี่ยมันจะโชว์พวกไม้ๆเป็นหลักดังนั้นอ่ะมันก็จะมีแบบอะไม้ cedarwood sandalwood agarwood เราก็แค่เลือกว่าแบบสมมติอ่ะเราเลือก cedarwood มันก็จะมี list มาให้เลยว่าแบบมี cedarwood จากที่นี่ที่นั่นที่โน่นแล้วก็ให้เราไปกดแล้วก็ได้ดมกลิ่นออกมาอย่างเงี้ยอืม
อ่า ซึ่งแต่ละ origin หรือว่าแบบแต่ละซอสของ cedarwood อย่างเงี้ยไม้ตัวเดียวกันก็กลิ่นไม่เหมือนกัน
เออมันก็กลิ่นต่างกันใช่ค่ะ
อืม เราก็หลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงมีแค่ไม้เพราะว่ามันชื่อแบบ forest without tree ไง
อืม
มันคือแบบว่าเป็นป่าไม้ที่ไม่มีต้นไม้จริงๆ
ใช
แต่เขาเอากลิ่นเอา
่
fragrance เอา essential oil หรือเอา raw mat ต่างๆนานาที่มันให้อารมณ์ความเป็นป่าไม้เข้ามาจัดแสดง
เออใช่ไอเดียดีมากเลยนะจริงๆแล้ว
จริงค่ะแล้วพอเราหมดโซนชั้นสองใช่ไหมคะเขาก็บังคับเราลงไปโซนชั้นหนึ่ง
อืมใช่
ที่มีแคปชั่นอันหนึ่งที่เค้กชอบมาก
เออ
ที่เขียนว่าแบบว่า smelling forest แบบว่าคือกลิ่นที่ทำให้เราแบบ wake up อ่ะคือการได้กลิ่นป่าการได้แบบว่ากลิ่นธรรมชาติอ่ะทั้งแบบกลิ่น
เออ
dirt ของดินกลิ่นดินกลิ่นแบบว่ากลิ่นความชื้นนิดๆหรือว่าแบบกลิ่นมอสกลิ่นรากไม้กลิ่นอะไรต่างๆมันแบบ
เออเออ ใช่ใช่ค่ะ
กลับสู่ธรรมชาติ
ดีมากเลยเนาะ
แต่เราเกิดมาในโรงพยาบาลทำไมมันถึงกลับสู่ธรรมชาติเออช่างมันเถอะ
อืม
โอเค ซึ่งพอเข้ามาโซน ข้างใน
อ่ะเราก็ผ่านม่านเข้าไป พอเราผ่านม่านเข้าไปเราเจออะไรคะ
โอ้ยนึกว่าพี่มิงจะเล่าในฐานะ perfumer ไง
เฮ้ยเค้กเล่าเลย
จริงๆมันมีน้ำหอมที่จะแสดงไว้เยอะมากๆ เป็นน้ำหอมแบบ
ใช่
niche ก็คือมาจาก
อืม
perfumer หลากหลายมาจากหลายประเทศด้วยทั้งแบบว่าโซนจีนเองอ๋ออีเวนต์นี้จัดขึ้นที่จีนเนาะก็ดังนั้นก็จะมีน้ำหอม
อืม
perfumer ที่จีนแต่ว่าก็ไม่ใช่ของของจีนอย่างเดียว มีของแบบว่าฝรั่งเศสอิตาลีหรือว่าแบบญี่ปุ่น
ฝรั่งเศ ส อังกฤษอ่า
ไต้หวันก็มีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้ไปดม แต่ว่าเนื่องจากว่าแคปชั่นข้างล่างอะค่ะมันจะมีแบบว่า แผ่นอันหนึ่งที่เขียนคำบรรยายไว้ว่าตัวเนี้ยเป็นชื่อกลิ่นอะไรมีโน้ตอะไรบ้าง
อืม
top note middle note lasting เป็นภาษาจีนท่าของเราก็คือแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
บอกว่าใช้ Google Translate แล้วก็แบบอ๋ออันนี้แบบนี้นี่เอง
ใช่ใช่แต่ว่าพี่มิงก็เจอแบบว่ากลิ่นตั้งแต่ตอนที่พี่มิงไม่ได้ดมตั้งแต่กลับจากฝรั่งเศสมาอยู่เหมือนกันใช่ป่ะแบบว่าพวกแบรนด์น้ำหอมที่แบบเป็น niche brand
เออ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือมันก็จะมีทั้งแบบตัวที่ยัง continue อยู่ตัวที่แบบ launch ใหม่เข้ามาครั้งแรกในประเทศจีนหรือว่าตัวที่แบบ
อ่า
discontinue ไปแล้วเขาก็มีการแบบนำมาจัดแสดงโชว์เหมือนกันก็แบบน่าสนใจมาก
อ่าใช่ซึ่งคิดว่าแบบว่าการที่เราจะสื่อคอนเซปต์แค่แบบว่าป่าไม้อย่างเดียวอ่ะจริงๆอ่ะมันสื่อได้หลากหลายมากๆในห้องนั้นอ่ะเคคิดว่ามีประมาณแบบว่า40-50กลิ่น
ๆอืม เฮ้ยน่าจะมีเป็นร้อยนะ
มีเป็นร้อยเลยเหรอเออเออเพราะว่า
เออ
stand หนึ่งมาได้ห้าเออใช่ stand หนึ่ง
stand หนึ่งมันเป็นแบบ 10 เลยอะ
เฮ้ย
เราไปงานเดียวกันก็เนี่ย
ไม่เป็นไรเราอาจจะยืนกันคนละมุม
โอ้ย
ซึ่งเออสมมติว่าพอเราชอบอันเนี้ยแล้วว่าเขาก็มีแบบโซนชั้นสองให้เราซื้อกลับ
อืมแต่จริงๆโซนชั้นสองอ่ะขอเล่าเพิ่มอีกนิดนึง
อ่ะ ได้
พอเหมือนแบบเราดูโซนชั้นหนึ่งเสร็จใช่ไหมเราเดินขึ้นมาที่ชั้นสองเนี่ย เพราะว่ามันเป็น forest without tree มันก็เลยจะมีการจัดแสดงไม้จริง
อ่า อ่า
อย่างแบบ agarwood จริง
ใช่
sandalwood จริง cedarwood จริงที่แบบเป็นไม้แต่เขาก็ห้ามจับแต่ว่า
เกือบแล้ว
เราเอาจมูกเข้าไปดมใกล้ๆได้เพราะว่าแบบไม้พวกเนี้ยมันมีกลิ่นจริงๆนะ
อ่าใช่ค่ะ
เออใช่ก็เลยแบบเหมือนได้ experience กับสิ่งของจริง
อ่าหรือว่าแม้กระทั่งตัวที่แบบว่าเขาเอามาจัดโชว์ไม่ได้อะเขาก็มีการแบบว่าเอามาใส่ตัวให้เราดมเหมือนใส่โหลให้เราดมอะใส่โหลมีสำลีแล้วก็แบบว่ามี essential oil หรือ่ว่าแบบมี
อืม เออเออเออ ใช่ใช
extract อยู่ข้างใน
ก็แบบมีเยอะมากๆเป็นแบบกำแพง
ใช่ซึ่งสมมติ cedarwood อะเขาก็เขียนเลยนะว่าแบบซอสนี้มาจากที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อืม
มีอายุกี่ปีใช่
คุณภาพ คุณภาพพรีเมียมอันนี้เป็นแบบ master เลยอะไรแบบเนี้ยแบบเยอะมาก
จริงจริงคิดว่าเป็นงานที่จัดได้ดี
ค่ะ
มากๆอันหนึ่งในแทงน้ำในโดมอันนั้น
แล้วเขาก็จะจริงๆอ่ะนอกจากเนี้ยเขาก็มีโรงหนังให้เข้าไปดูได้เนาะเป็นแบบ
อืม
theater เล็กๆว่าแบบเออสมมติว่าจะสื่อถึง กลิ่นแนวนี้เป็นแบบหนังอะไรแต่ว่ามันเป็นภาษาจีนทั้งหมดซึ่งเราพูดจีนไม่ได้เราก็เลยแบบไม่ได้เข้าไปจอย
อ่า จริงค่ะจริงๆคิดว่าถ้าใครที่แบบว่าพูดจีนได้หรือว่าฟังจีนออกอ่ะ ไปงานรอบหน้าไม่อยากให้พลาด
อ่าใช่ค่ะ
มาถึงโซนไฮไลท์
จริง โอเคโซนไฮไลท์โซนไฮไลท์
โอเคโซนไฮไลท์ของเราอ่ะชื่องานว่าโน้ต ShangHai จริงๆแล้ว
ค่ะ
ซึ่งพอเข้าไปข้างในอะค่ะมันก็เป็นโดมอันหนึ่ง
อืม
โดมอีกแล้วอันเนี้ยใหญ่ใหญ่กว่าแทงน้ำอันนี้เป็นโดมจริง
อ๋อแต่อันเนี้ยเป็นโดมจริงอันนี้เป็นโดมจริงที่แบบใหญ่มากเพราะว่ามันจัดที่แบบว่า
อ่า
The Bund West Bund Dome
อ่าถูกต้อง
อ่ะเป็นโดมจริง
ซึ่งพอเข้าไปข้างในค่ะเราก็เจอน้ำหอมที่แบบว่าเยอะมากอะตอนแรก
อืม
เค้กก็คิดว่าเค้กจะเข้าไปเจอน้ำหอม counter brand แต่ว่าไม่ใช่ผิดคาดไปไกลมาก
อืม ค่ะ ซึ่งจริงอ่ะสมมติเราเดินเข้าไปใช่ไหมมันมีโซนที่จัดของ counter brand แหละ
อ่า
แล้วมันก็มีโซนที่เป็นแบบ niche ของจีนแล้วก็มี
นิช อืม
niche ของฝรั่งเศสมี niche ของหลายๆประเทศมาเหมือนกัน
อ่าใช่หรือของไทยเองก็มีไปออกเหมือนกันนะจัดบูธได้สวย่มากอยู่ประมาณหนึ่งสวยจริง
เออใช อืมแล้วก็แอบ ไปดูเนาะก็จะเห็นว่าแบบคนต่างชาติอ่ะเขาก็หันมาสนใจเหมือนกัน
น้ำหอมไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็งานเนี้ยค่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นงานใหญ่เท่าพวกแบบ In Cos Asia หรือว่าแบบ In Cos Korea แต่ว่าเป็นงานที่รวบรวมน้ำหอมที่เป็น
เออเออเอ อ
fine fragrance หรือว่า Finish Good Finish Good เข้าไปที่เราเจอจะเป็นพวก car diffuser เจอเยอะมาก
อ่าคา diffuser เจอเยอะมากแล้วก็แบบพวก sachet
อ่าใช่หรือว่าเป็น reed diffuser แล้วก็เป็นstone
เออ ถุงห่อ
แบบว่าเป็นแบบ burner อะไรก็มีแต่ว่าที่สำคัญคือ
อืมอืมอืม
มันอะไม่ได้เป็นแบบว่าอะไรที่มาออกมาในรูปปกติอะเดี๋ยวเราจะแบบ insert ภาพไว้คือแต่ละอันอะมีงานดีไซน์เข้ามาที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสิ่งเนี้ยไปเกาะอยู่ในช่องแอร์เราอะ
มันต้องน่ารักมากแน่ๆเลยเนาะเออ
จริง ใช่หรือ
เคยเห็นอันนึงอ่ะมันเหมือนแบบเป็นสวิตช์ปลั๊กไฟอ่ะ
อ๋อ
เอออันนั้นที่เค้กชอบอ่ะก็คือแบบคือมันเป็นสวิตช์ปลั๊กไฟเลยแล้วแบบเราจะเปิดปิดกลิ่นมากกลิ่นน้อยอ่ะมันสามารถแบบ
อืม
เปิดปิดปลั๊กไฟได้
อ่าใช่
เออใช่
แล้วก็มีแบบว่าแผ่นกลิ่นเหมือนแผ่นชีสอะค่ะให้เราอะหยอดเข้าไปแบบว่าใส่มันเข้าไปในการให้กลิ่น
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้สู่กลับมา
อืมอืมบอกให้ซื้อไง
อืม ซึ่งจริงๆก็ถ้าเราพูดเรื่องของโทนน้ำหอมที่แบบว่าอยู่ในงานนั้นนะพี่มิงรู้สึกว่ามันมาเป็นแนวไหนมั้งคะ
อ่า จริงๆอาจจะต้องบอกว่าในปัจจุบันอะ ถ้าเท่าที่ไปดูแบบทุกๆบูธมีนะคือแนวชา
อ่าค่ะ
มันแบบมาทุกชาเลยด้วยนะแบบชาเขียวชา ดำชาแดงชาขาวแบบคือ
อ่า
ทุกบูธต้องมีชา
จริงเห็นด้วยแล้วแบบชาเขาแต่ละบูธอะถึงแม้ว่าเป็นแบบว่ากลิ่นชาเหมือนกันนะแต่ว่าข้างใน
อืม
detail อะจริงๆมันมีความแตกต่างกันนะหรือว่า storytelling ที่เขาเล่าอะบางอันมาจากแบบว่าชาแนลญี่ปุ่นชาจากราชวงศ์ฉิงบ้างชาจากราชวงศ์แบบว่าต่างๆของจีนอะเขาก็แบบว่าเอ้ย
อืมใช่ค่ะ อืม ใช่
เอา inspire พวกเนี้ยมาทำกลิ่นออกมา
อืมใช่ค่ะก็เป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็แบบเป็นการดีไซน์น้ำหอมที่น่าสนใจมีแบบ story behind ที่แบบเออน่าสนใจมากๆอ่ะแล้วก็แบบบางอันแบบเฮ้ยคิดได้ไงวะเราคิดไม่ถึงเลย
จริงจริงจริงหรือว่าบางทีแม้กระทั่งแบบว่าการจัดบูธการดีไซน์ขวดออกมาจากแบบว่าขวดที่มันจะต้องธรรมดาแค่แบบว่าอ่ะสมมติ
อืมอืมอืม
diffuser มันก็เป็นแค่ diffuser เสียบการจุดปุ๊บจบแต่ว่าเขาแบบเอาลูกเล่นเข้ามาทำให้สิ่งสิ่งเนี้ยเป็นของตกแต่งบ้านได้
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เค้กชอบคือเฟรนช์ฟราย
อ๋ออันคืออ่านงานเล่าข้างๆก่อนนิดนึงเนาะแบบอย่างในงานนั้นนะคะมันก็จะมีการแข่ง
อ่ะ
award ชื่อว่า Golden Osmanthus Award ซึ่งอันที่เค้กชอบอ่ะมันก็แบบติด
อ่า
Best
ใช่ใช่ดีไซน์
Home Fragrance เออ
ซึ่งเขาก็มีให้หลาย ๆ อย่างนะเขาไม่ได้ให้แค่ดีไซน์แต่ว่าเขาให้แบบให้กลิ่นด้วยนะหมายถึงว่าแบบเขามีให้รางวัลในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของกลิ่น female กลิ่น male กลิ่นยูนิเซ็ก
อืมค่ะ
หรือว่าเป็นแบบว่าขวด fragrance อันนี้ได้รับดีไซน์เอ้ยขวดน้ำหอม perfume ได้รับดีไซน์หรือว่าแบบ household ที่ได้รับดีไซน์
อืมใช
มีหลายรางวัล
่
พี่มิงเปิดอะไรอยู่
เปิดหนังสือแอบหาว่าแบบเอ๊ะเราพูดเรื่องอะไรต่อดีนะ
ซึ่งพอ ข้างในอ่ะต้องบอกว่ามีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่เหมือนกันหรือว่าแบรนด์ที่แบบพี่มิงเห็นเยอะที่ฝรั่งเศส
อ่าใช่ค่ะ เออแบรนด์ดังๆของฝรั่งเศสก็มาออกเยอะเนาะเพราะว่าหนึ่งในเขาเรียกอะไรอ่ะ co-organize อ่ะมันก็จะมี
อืม
NES
อืม
ซึ่งเป็นเหมือนแบบเออ
yes
NES organization จากแบบฝรั่งเศสเนาะที่เขาว่าจัด Perfumery Week ที่ปารีส
อ่า ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยคือปกติแล้วว่ามันก็จะมีนิตยสารที่แบบเขาเป็นคนออกมาเขาก็จะแบบเหมือนรวบรวมน้ำหอมเนาะว่าแบบเออมันมีน้ำหอมอะไรบ้างในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง
อ่าอ่า
ความพิเศษก็คือรอบเนี้ยเขาแปลเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
อ่า
ปกติเขาแบบมันจะเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มิงเลยซื้อกลับมาเค้กเห็นน้ำหนักกระเป๋าแทบจะหายไปเลยอะแบบว่าซื้อมาแบบเป็นกรอบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็แบบเออมันก็จะมีแบบเออ description น้ำหอมใหม่ๆที่ออกมาหรือว่าแบบเออจริงๆนิตยสารเล่มนี้ก็ดีนะคะ เอออะไรแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่แบบได้รับมาเหมือนกันอย่างแบบในเล่มนี้ใช่ไหมมันก็จะมีแบบมีงานหนังมีหนังสือมาขายด้วยเหมือนกันเผื่อใครสนใจในงานนี้เนาะแล้วก็อีกอันที่สำคัญก็คือมันมีฟอรัมต่างๆให้เราเข้าไปฟังได้
อืม อืม อ่าใช่ ใช่จริงๆโหพลาดมากเพราะว่าเค้กมีเวลาอยู่ที่นั่นแค่หนึ่งวันดังนั้นแบบว่ามี
เออ
forum ที่เราอยากเข้าเยอะมากๆเช่นแบบว่า Scent Philosophy หรือว่าเป็นแบบ Olfactory Mode หรือว่าแบบเป็นอะไรต่างๆนานา
เออเออเอ อ ใช่ค่ะซึ่งแบบว่าจริงๆงานเนี้ยเขาก็ เนื่องจากมันจัดที่จีนเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะพูดภาษาจีนแต่ว่ามันก็จะมีบางงานที่เขาเชิญแบบคนยุโรปมาพูดเหมือนกันก็จะแบบได้พูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เขาก็จะมีแบบเครื่องแปลเป็นภาษาจีนให้
อ่า อ่า อ่า
อะไรแบบเนี้ยเออ
ถือว่าเป็นงานที่ดีมาก
ใช่ถือว่าเป็นงานที่ดีมากค่ะอันนี้คือชั้นหนึ่ง
อ่าใช่ชั้นสองอันเนี้ยแต่ว่าชั้นสองอะเค้กอะไม่ค่อยอินอาจจะเป็นเพราะว่าเค้กแบบว่าไม่ใช่
อ่า
perfumer favorite อ่า
อ่ะพอขึ้นไป
พี่มิงดูอินใช้เวลาเยอะมากเค้กเดินตาม
พอขึ้นไปชั้นสองเนี้ยค่ะมันก็จะเป็น Fragrance House แต่ละแบรนด์เนาะที่แบบไม่ว่าจะเป็นการขายวัตถุดิบหรือว่ามี
อืม
perfumer ที่เขาแบบเป็นคนรังสรรค์น้ำหอมจริงๆอ่ะก็ขึ้นมาแบบอยู่ชั้นสองให้แบบไปยืนคุยได้อะไรแบบเนี้ย
ก็คือแบบว่านอกจากว่าเราจะไปได้
เออ
inspire จากข้างล่างแล้วว่าข้างบนเราสามารถหา
อืม
raw material กลับไปใช้ในประเทศบ้านเกิดของเราเองได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งบางทีอะเค้กไม่ได้มองว่ามันแบบเป็นการซื้อขายกันโดยตรงนะมันแบบว่างานเนี้ยมันเหมือนเป็นการแชร์ความรู้อะ
อืม อืมอืม
ใช่เพราะเค้กเห็นพี่มิงก็ไปยืนคุยนานมากอะ
เออใช่ใช่ค่ะก็ดีแล้ว
ใช่
อ่ะนอกจากนี้เนี่ยที่ทางหน้างานไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าเราพูดไปยัง
อย่าง
เออคือหน้างานเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบเป็น exhibition collection เล็กๆว่าแบบ
อืม
น้ำหอมแบบคันเนี้ยเป็นเคาน์เตอร์เลย
อ่ะ
เป็นเคาน์เตอร์ที่เราแบบรู้จักกันดีเลยก็แบบมาจัดแสดงโชว์เหมือนกันว่าแบบโอเคช่วงนี้เขามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าบางทีก็มีตัวใหม่บ้างหรือว่าตัวที่แบบเป็นตำนานบ้างอ๋อเราได้ไปดมแบบ4711ตัวตำนาน
อืม อ่าใช่ใช่ค่ะ
เออ ตัวแบบว่าใส่แบบใส่ขวด
ใส่ขวดใหญ่อืม
อืม
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นงานที่ประทับใจ
ใช่
มีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจจริงๆอ่ะพอยที่เค้กอยากมาพูดเรื่องเนี้ยพอเค้กรู้สึกว่าเอ้ยการที่จะเอากลิ่นกลิ่นหนึ่งออกมาอย่างเช่นคนบอกว่าไม่รู้จะ represent กลิ่นนั้นยังไงดีอะ storytelling กับดีไซน์อะช่วยได้นะอย่าง
อืม
มีทำ sachet รูปกลิ่น ketchup
อ่าอ่า
อ่ะแต่ว่า ถ้าเค้กดมตอนแรกอะโดยที่แบบว่าไม่รู้ว่าอันนั้นนะคือกลิ่น ketchup อะเค้กก็จะคิดว่าแบบ ทำมันคือกลิ่นอะไรทำไมมันติดคาวๆนิดๆแต่ว่าแบบพอเห็นแบบว่าเห็นรูปเห็นเรื่องเล่าเห็น
อ่า
packaging ต่างๆนานามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบอ๋อมันคือกลิ่นนี้แล้วแบบว่าเราเลยอยากมีกลิ่นนี้อยู่บนรถอยู่ที่บ้าน
อ่าค่ะ
ประมาณนั้น
เออจริงๆเราต้องบอกว่าพอมันเป็นเรื่องของกลิ่นอ่ะมันเป็น
อ่ะ
storytelling ระดับหนึ่งเนาะมีคำหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าดีมากที่แบบได้ไปฟังมาในหนึ่งคนที่เขาพูดในงานเนี้ยเขาบอกว่ากลิ่นอ่ะ
อ่ะ
มันเป็นมันอ่ะไม่ได้ จับได้จับต้องได้ด้วยมือแต่ว่ามันแบบสัมผัสได้ด้วยใจ
โอ้โห
เออสุดยอดปะ
ดีเป็นคำดีต้องขึ้นซุปเปอร์
เออใช่ใช่
จริงค่ะ
แต่เป็นคำคนอื่นเขา
โอเคใครจะได้ใส่เครดิต
อืมจำไม่ได้
โอเคไม่เป็นไร
อืม
ซึ่งคิดว่าถ้างานเนี้ยมีแน่นอนในปีหน้าคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ใช่ใช่ใช่ เออจริงๆเขาบอกว่าเขาจะจัดสองครั้งต่อปีด้วยนะ
อ๋อเขาจะสองครั้งต่อปีเลยเหรอ
เอ
ได้ไม่เป็นไรก็สามารถติดตามได้ทาง
หนึ่งครั้งแล้วกันเออใช่
Instagram เขามี Instagram นะสามารถ search ได้เลยโน้ตซั่งไห่
ใช่ใช่เขามี Instagram หรือว่าจริงๆ ถ้าสมมติมีใครไปฝรั่งเศสในเร็วๆนี้นะคะ งานที่จะแบบจัดใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยมันก็จะมี Grasse Perfumery Week ด้วยนะ
อ๋อ
เออจัดที่เดือน7ค่ะวันที่2-5ก็สามารถไปได้เหมือนกัน
อ๋อน่าสนใจ
อืม ใช่จริงๆแบบงานน้ำหอมมันมีหลายงานมากๆที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โอเคได้เลยค่ะซึ่งอันเนี้ยจัดอยู่4วัน
อืม ใช่ค่ะ
4วัน ซึ่ง
สองวันเนี่ยสองวันแรกเนี่ยต้องลงทะเบียนเข้าไปเขาก็จะแบบขอข้อมูลนิดหน่อยว่าแบบเออเรา
อ่ะ
เป็นใคร
Trade Day อ่ะ
ใช่อีก2วันที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบวัน Public ที่แบบว่าใครก็สามารถลงทะเบียนเข้าไปได้แต่อันเนี้ยต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
อืม
ซึ่งเข้าไปข้างในนอกจากจะได้ดมกลิ่นแล้วว่าถ้าเราชอบกลิ่นนั้นอ่ะเราจริงๆเขามีขายนะขอซื้อกลับมาได้อืม
ซื้อได้ด้วยใช่ ค่ะ อืม
โอเคประมาณนี้ในการสรุปงานทั้งหมด
อืมอืมอืมเค้กอยากเพิ่มอะไรไหม
ไม่จริงๆเคแค่แบบว่าชอบงานดีไซน์เขามากในงานดีไซน์บูธหรือว่าแบบว่าออกแบบ packaging
อืม
มันดีมากจริงๆสามารถเข้าไปเลื่อนดูรูปเขาได้ใน Notes ShangHai เพราะว่างานจบไปแล้วอะไปตอนนี้ก็คงไม่ทัน
อืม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  ใช่ค่ะ
แต่ว่าเลื่อนดูรูปได้ในแบบเว็บไซต์เขาได้โดยตรงหรือว่าใน Instagram ถ้าแบบว่า
อืม
ผู้ฟังผู้ชมเราถนัดกันมากกว่าใช่ค่ะ
สนใจใช่ใช่
สรุปว่าสามารถเข้าไปติดตามกันได้คิดว่าเขาก็น่าจะจัดประมาณเดือน March เดือนมีนานั่นแหละในปีต่อๆไป
อืมอืมอืมค่ะ
งั้นวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องสมการความหอม สามารถติดตามได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Spotify ได้เลย
ใช่ค่ะ
หากใครอยากให้เราลงคอนเทนต์ดีๆอันไหน หรือว่ามีอีเวนต์อันไหนที่อยากให้เราไปสามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามไปค่ะ เราสัญญา โอเค ได้เลย งั้นวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมการความหอม เพราะความหอมไม่ได้มีแค่เรื่องกลิ่น
สนับสนุนโดย TCFF The Centers of Natural Co-creation.